นวดหน้า นวดหน้าแก้อาการ ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม
นวดหน้าแก้อาการ ในพันทิป แล้วเขาก็เขียนบอกว่า คนเนี้ยเก่งมากเลย ชื่อครูณัชชา
ค่ะ
นามสกุลอะไร มหา มหา มหามาลากุล อะไรสักอย่างหนึ่งคือจำไม่ได้แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลย search เข้าไปดูเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วก็เลยไม่ได้สนใจว่านวดหน้า แต่ว่าไม่ได้สนใจว่านวดหน้าสวยยังไง เพราะเราเรียนมาแล้ว ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็เลย
ค่ะ อืมอืม
สนใจนวดหน้าแก้อาการทำยังไงถึงแก้อาการ
มันแปลกใช่ไหมคะ มันแปลก
ตรงนี้แหละที่ ที่ดึงเข้ามาแบบสนใจมาก
ค่ะ อืมต้องขอบคุณลูกค้าด้วยเนาะไม่รู้ใครไม่รู้ลูกค้า
ค่ะ
ชื่ออะไร
เขาบอกว่าเขา เขามานวด จำไม่ได้แล้วค่ะ จะไปหาอีกทีก็คง
เหรอ
ค่ะ เพราะว่าเขาให้เข้าไปดูเลย เขาอยู่ที่พัทยา
อืมค่ะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขียนอย่างเงี้ย
อืมต้องขอบคุณ
แล้วก็แบบอุ๊ยสนใจจังเลย นวดยังไงถึงแก้ได้อะ ทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
อะไร แบบนั้นน่ะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม <chuckles> ค่ะ
สวยด้วย <chuckles>
<laughs>
สุขภาพดีแล้วยังสวยด้วย สน สนใจมาก
ค่ะอืม
เพราะว่า พอเขาบอกว่าให้ไปดึงหน้า ไม่อะไม่อยากดึงอยาก
ค่ะ
อยากนวด แล้วก็มันดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปดึงหน้า
ค่ะ
บ้าเปล่า
ค่ะ <chuckles> ดีใจอะ
ไปดึงหน้าก็ไปเย็บส่วนประสาทอะไรเข้าไปอีก แล้วเกิดอาการอีก
อืม
ไม่กลัวกันเหรอ
ค่ะน่าดีใจเนาะที่แบบว่าเจอพี่นะคะ
เนาะ
จากที่เราไม่รู้จักกันเลย
ค่ะ
เราเจอกันในโลกออนไลน์เนาะแล้วก็เข้ามาเรียนออนไลน์นวดหน้าดีเส้นก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ที่เชื่อใจเนาะไว้วางใจดีใจมากๆนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณถึงพี่ที่ลงในพันทิปให้ด้วยนะคะ เพจพันทิปเนาะไม่รู้ว่าใคร
ค่ะไม่รู้ว่าใคร
หลายๆ นะคะสมาชิกนวดหน้าดีเส้นจากทั่วโลกหลายๆประเทศก็จะได้มาจากเอ่อเจอมาจากทางเพจนะคะ เจอมาจาก YouTube เจอมาจากพันทิปนะคะ แล้วก็ติดตาม แล้วก็ได้เข้าห้องเรียนกันหลายๆประเทศที่อยู่ในห้องเรียนของเราก็คือมาจากทั่วโลกเหมือนกันนะคะ ก็จะมีอังกฤษเดนมาร์กสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ออสเตรเลียนะคะเนเธอร์แลนด์ออสเตรียก็มีแล้วก็ประเทศไทยเราอีกหลายจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ในกลุ่มของเราของนัดเริ่มตั้งแต่หนึ่งคนนะคะหนึ่งคนของปีที่แล้ว ปีที่แล้วเดือนมกราจนถึงวันนี้ก็ยี่สิบห้าคนแล้วในกลุ่มเรียนของเราเนาะซึ่งมัน Amazing มากเลย
อืม ค่ะ
มันใช้เวลาไม่นานที่แบบว่าเรามีชื่อเสียงในทางนี้ไปทางที่ดีค่ะ นัดก็ขอบคุณมาก โอเค ขอบคุณนะคะ
ไม่เขาดูหน้าคุณครูด้วยไงคะ ดูหน้าคุณครูด้วย
อ๋อ ค่ะ
ว่า อุ๊ย ทำไมหน้าใสจังเลย ทำไม ทำไม อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือหน้าเราบ่งบอก หน้าเราแจ้ง หน้าเรา หน้าเราแบบโชว์อะว่า เฮ้ย แบบดูหน้าเขาสิ อะไรอย่างงั้นน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบ
อืม
โอ้โฮ เจ๋งอะ คือไม่ใช่แบบ อย่างหน้าอย่างเงี้ยไป เขาก็คงไม่โอเคหรอก เพราะว่าหน้ามันมีร่องแก้ม มีนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าหน้าของคุณครู อย่างเงี้ย เฮ้ย หน้าคุณครูใสจังเลย
ค่ะ
เฮ้ย ทำไม แล้วเขาช่วยแก้อาการพวกนี้ได้ Office Syndrome อะไรพวกนี้เป็นกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ มันอยู่ในคอร์ส
ก็เลย นั่นแหละ
เรียนนวดหน้าดีเส้นของเรานะคะ แล้วก็ เอ่อนัดก็จะเพิ่มให้พี่ทีละ step step นะคะ วันนี้ก็อาจจะเยอะเกินไปพี่อาจจะรับไม่หมดนะคะ
ค่ะ
ในชั่วโมง <laughs> ในชั่วโมงเรียนของพี่พี่ก็จะได้เพิ่มขึ้นไปทีละ
<chuckles>
step นะคะ ก็จะจนถึงขั้นชำนาญนะคะ
ค่ะ
จนถึงขั้นชำนาญจนถึงขั้นอ่าเป็นเทคนิค เทคนิคยกหน้ายก V shape อะไรพวกนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้ไปทั้งหมดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
แค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้นัดบันทึกบันทึกไว้นะคะ เผื่อว่าได้ลงเพจก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ที่รีวิวให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ